สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาฝนตกค่ะท่านผู้ชม มาอัดคลิปทั้ง
ครับพี่น้องครับผม
<laughs> ฝนตกค่ะ
มัดเลยครับพี่น้องนี่
มดมือละมื้อนี้เนาะ
ครับ
ไปหา เก็บปูเก็บปลาเนาะ
เนี่ย
ค่ะ หาเก็บปูเก็บปลาค่ะ
น้อยก็คือยังปีกายน้องเตี้ย ปลาเก่งหน่อยกันเต็มอยู่
เนาะอยากไปเนาะ อันที่ว่าเพิ่นตึกสะดุ้งเนาะ
แม่มันตึกสะดุ้งอยู่ข้างทาง
ปาดคือเปิดไฟหลายเถอะเนี่ย
เหมือน
ค่ะ ต้นกล้วยนี่มั่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชมโอ้ย
เดี๋ยวนี้คนไปปลูกนะ เกิดดีนะ
เกิดดีคักค่ะ ต้นกล้วยคู่กันสองผัวเมียดิน โอ้กล้วยก็มาแล้ว
กล้วยเก้า
เก้ากล้วยเก้าแล้วค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ กล้วยเก้า อ๋อค่ะคลิปนี้เป็นเลขของพี่ต้อยค่ะ
ครับ
พี่ต้อยเดินมา7งวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชม มาดูงวดที่8เลขพี่ต้อยนี่2ตัวมา1ตัว เหมาะกับเอาไปประกบเลข หลักสิบลางถ้าบ่ซ้นกันเนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าเลขเพิ่นเป็นบนรางค่ะท่านผู้ชมมี2ตัว บนรางแต่ว่าน้ำเชี่ยก็ถือว่าเลขเพิ่น เดินดีแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นก็อยู่กับน้ำเชี่ยมาโดนแล้วค่ะ ฟาด1221อันก้อนจะเลขออกน้ำเชี่ยว่าคิดพ่อพี่ต้อยกับพี่ประกายเนาะ
<laughs>
ค่ะเขาอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไม่ดีนั่นเจ้า
ค่ะ
ปาก
พี่ต้อยเพิ่นก็มาหนึ่งเนาะ
<laughs>
พี่ประกายเพิ่นประกบคู่เองก็เข้าค่ะท่านผู้ชม
มันเชื่อว่าคิดพอปีกายกับช่วงนี้เนาะ ไปพบคู่กัน1221มาอีดีครับพี่น้อง
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม
มาตามฝากอีดี
บัดนี้ ปีที่แล้วก็เป็นช่วงของเดือนสิงหาที่น้ำเชี่ยไปอัน ขออนุญาตเว้าสู่ FC ฟังเนาะค่ะพ่อให้มันได้เวลาค่ะ
ครับ ครับ
อันไป บูชา พระพิฆเนศเนาะ
แม่นพระพิฆเนศที่
อยู่ฐานเพิ่นน่ะออก2882เนาะค่ะท่านผู้ชมเดือนสิงหาค่ะ
แม่นครับผม
อันนี้เว้าสู่ฟังค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าน้ำเชี่ยสิไปอีกอยู่ค่ะ สิไปอีก FC เพิ่นพาไปเนาะไปหมดค่ะท่านผู้ชมว่าแตะเบิ่นส่วน
ครับผม
ค่ะ เอาขอบคุณข้อมูลตัวเลขของพี่ต้อยเนาะ
ครับผม
พี่ต้อย7งวดติดค่ะ
เพิ่นก็ให้ต้องงวดคนนี้
เนาะ
ครับผม
แต่ว่าเฮาก็มีต่องวดมาก่อนอยู่แล้ว
ครับผมก็เลยตามลำดับไป
บัดนี้ ตามลำดับค่ะ FC เพิ่นเข้าใจอยู่เพราะว่าน้ำเสียจัดคิวไปค่ะ
ครับ
ลง3คลิปแต่ละมื้อค่ะ
น้ำไหม
โอ้อยู่หน้าบ้าน
รวม
โอ้ค่ะท่านผู้ชมน้ำอยู่หน้าบ้าน
ไปอยู่กรุงเทพก็เจอน้ำ ท่วมนี่ก็มา เต็มหน้าบ้านเลยครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม เริ่มลงเนาะ1 2 3 4 5 6 7 7งวดติดค่ะ เลขของพี่ต้อยเพิ่นไปได้บนล่าง ไปได้ทั้งบนและล่าง เหมาะสำหรับคันเลขของพี่ต้อย คันสิว่าไปล่างเฮาก็มีตัวประกบไว้รออยู่ก็คือหลักสิบบน โอ้ยหลักสิบล่างเนาะ
ครับ
ค่ะ หลักสิบล่างค่ะท่านผู้ชม ค่ะ หลักสิบล่าง งวดว่าหันคันเอาพี่ต้อยไปใส่หลักสิบล่างนี่ เรียบร้อย
เป็นไดเนาะ
เพราะว่าหลักสิบล่างมีสองอย่างเหรอ
2 4 5
นั่นเห็นบ่
เข้าเลย
เขาเลยค่ะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะท่านผู้ชมพี่ต้อย7งวดติด นี่งวดว่าหันของเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม7งวดติด เดี๋ยวพี่สาวหาดใหญ่หรือว่าสายน้ำเชีย คิวต่อไปเด้อค่ะคิวต่อไปค่ะ น้ำเชียสิเฮ็ดงานแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ส่วนมากสิเป็นคลิปเว้าค่ะเพราะว่าน้ำเชียมี FC เพิ่นส่ง เลขให้อยู่เนาะ
ครับ
ค่ะก็จะมี สนทนานำค่ะ ก็จะมีวิวพา FC ไปเที่ยว
ครับ
เห็นเลขพร้อมสิเป็นแบบนี้ค่ะช่องนี้ค่ะ เพิ่นรู้อยู่ตั้งแต่อยู่ปทุมแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะเอา1กับ4เด้อค่ะท่านผู้ชม1กับ4นี่ค่ะ1กับ4เอาไปประกบ สำนักใดค่ะท่านผู้ชม1กับ4พี่ต้อยค่ะบนล่างเดี๋ยวถ้าพี่น้องหาบ่เจอว่าจะเอาไปประกบสำนักใดแต่ว่าเบิ่งอยู่นี่พ่อสิเบิ่งออกแล้วค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำเสียสิไปเหตุการณ์บ้านมาประกบให้ FC เบิ่งอีกครั้งเนาะ
ครับ
ค่ะ1กับ4ค่ะ เอา น้ำเสียสิให้ FC เบิ่งอันนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่ ถ้าไม่ลงจะเขียนไว้แบบนี้มันจะมีสมุดหน่อยๆเนาะน้ำเสียสิเขียนไว้ งวดว่างหันเนาะแม่ FC บอกเลขหลักสิบบน398เขาว่าเท่า
เข้า3ครับพี่น้อง
นี่ค่ะท่านผู้ชมเลขออก
เพิ่นให้ซ่อมเบิ่งก่อน
336เนาะ
ครับ
เลข3เด้อนี่ค่ะ ดูไว้ก่อน ค่ะเข้าแล้วค่ะท่านผู้ชม ดูไว้ก่อน เดี๋ยวมื้อนี้น้ำเสียสิไปถามแม่เพิ่นให้เด้อค่ะโอ้ คันว่างวดนี้เฮาเห็นน้ำเพิ่นแล้ว
ครับ
บาดนี้ นี่ละเฮาสิเอามาลงก็เท่ากับว่าเฮามีหลักสิบบนหลักสิบล่างแล้วเด้เนี่ย
แม่น
เนาะ
ครับ
ค่ะ3ตัวนี่ถือว่าโอเคอยู่เด้ ค่ะ ถ้าได้มื้อแลงสิลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชมถ้าได้มื้อแลงพอนนทบุรีพอชลบุรีเดี๋ยวน้ำเชี่ยก็สิตามให้เด้อค่ะอาจารย์ต้อย ค่ะ
คนโคราช
คนโคราชค่ะ อาจารย์แล้วก็ปู่สมชายเด้อค่ะท่านผู้ชม ปู่หัวก็หลุดงวดเดียวค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นคลิปของพี่ต้อยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เป็นจังไดค่ะท่านผู้ชม 1 กับ 4
1 กับ 4ครับผม
1 กับ 4ฝันดีแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าฝันเป็นปริศนา ขอให้เสี่ยงอีกก่อน น้ำเชียสิมาเว้าให้ FC ฟัง ตอนนั้นก็ฟ้าฝันดีเนาะเฒ่าแต่ว่าขอเสี่ยงเบิ่งก่อนค่ะ
ครับ
เพิ่นก็จนว่าได้มาเขียนให้เนาะค่ะท่านผู้ชม 123 กับ 46 ป๊าดมาเขียนให้อีกเนี่ยเด้อ แล้วอาทิตย์หน้าน้ำเชียก็สิไหว้ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
FC เพิ่นก็ ร่วมทำบุญกับน้ำเชียเพิ่นสิไหว้น้ำเชียก็
เพิ่นซอยอีกเนาะ
แม่น
เพิ่นมาเขียนให้อีกคือเก่าครับผม
แม่นเพิ่นก็เขียนให้น้ำเชียอยู่เฮียนเนาะ น้ำเชียก็ กราบ หมอนก็บอกเพิ่นค่ะท่านผู้ชม เพิ่นอยากกินผลไม้ น้ำเชียก็เว้าไปเนาะก็คือจัง FC เห็นนั่นล่ะค่ะ ที่ไหว้ตลอดนั่นล่ะค่ะ คันไหว้ป้ายทะเบียนรถก็ออกดีดีเด้
แม่น
ค่ะ บ้านเลขที่ก็ออกดี อยู่นี่เจ้าที่อยู่นี่เพิ่นสิกินแต่ผลไม้เนาะ ผลไม้ค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณ FC ที่เพิ่นซอยมาเนาะ
ครับผม
ค่ะก็ให้เพิ่นถือยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อค่ะท่านผู้ชม อาทิตย์หน้าน้ำเสียจังค่อยสิไหวรอๆวันที่24 25นี่ล่ะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ คืนนี้พี่น้องอย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะ เลขหลักสิบบน
แม่นหลักสิบบน
แม่ FC แม่นเนาะเฒ่า
แม่นแม่ที่เพิ่น บ่หันเพิ่นก็ให้ซ่อมไว้เนาะครับ
398นั่นบ่เฒ่า
398
ค่ะ
มา3หลักสิบ
ลังเท่าก็ได้แล้ว
ครับ
บัดนี้เพิ่นสอนสิสอนสูตรให้เจ้าดิบัด
แม่นครับผม
ค่ะ ขอบคุณแม่หลาย ๆ เด้อค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นเมตตาเนาะ
ครับผม
ค่ะ หลักสิบล่างก็มีแล้วบัดนี้สิได้หลักสิบบนที่บัดนี้ค่ะสามตัวเหมือนกัน มื้อแลงเด้อค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันค่ะ สูตร แต่ละสูตรมันก็ชนกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะกับพิจารณาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวสำหรับเลขดับ FC เพิ่นก็ยังรอคอยคือเก่าค่ะ เอาคือเก่าหั่นบ่ค่ะท่านผู้ชมหรือว่าเขาคือเก่าหั่น <laughs> โอ้ FC เพิ่นก็ ส่งมาในไลน์เนาะเขาคือเก่าค่ะ โอ้ เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า ตัวเลขมากับสายฝนเด้อค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม ก็มาเชียร์ว่ามาเบิ่งเลขธูป
ครับ
อันสิอัดใส่กับพี่ต้อยเนาะ
ครับผม
เอ้า เจ้าให้ข้อยเบิ่งใส่นี่
เอาเลขเพิ่นนั่น คือบิดได้หมุนได้ กลับนำเด้อพี่น้องซั่นนะ
เอ้า ใส่ละเฒ่า
นี่เลยน้ำเชียร์ จุดล่าสุดเลยครับพี่น้อง
คือเอียงจังซี่
กลับนำละมั้ง ตอนแรกบ่เอียงดิ จังได๋คือหมุนบิดมาทางนี้ 604 ครับผม เลขธูปครับ
604 คือเอียงข้างให้แท้น้อ
กลับนำ
มื้อคืนลงพ่อน้องพี่ไปเนาะเฒ่า
ครับ
6 บาดนี้มื้อคลิปนี้ก็อยู่นำพี่ต้อยก็ 1 กับ 4
1 กับ 4
ค่ะ
ติดเลย ติด 4 กับ 6
เอามาฝากกันค่ะ ทุกวันพฤหัสสิขึ้นของไหว้เนาะ
ครับผม
ค่ะ โชคดีเด้อค่ะท่านผู้ชม